ที่ศูนย์การศึกษาพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทรานายสวิทย์คำดีผู้ว่าราชการจังหวัดฉะเชิงเทราเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมแรลลี่รถยนต์เส้นทางดูงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริแรลลี่สู่บ้านพ่อสานต่อพระราชปณิธานเพื่อเป็นการสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาถบพิตรที่มีพระราชดำริในการสร้างโครงการพระราชดำริต่างๆและเพื่อประชาสัมพันธ์โครงการพระราชดำริให้เป็นที่รู้จักมากขึ้นให้เยาวชนและประชาชนรู้จักและตระหนักถึงโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่พัฒนาความเป็นอยู่ของประชาชนในพื้นที่และส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่างมีส่วนร่วมของชุมชนโดยอาศัยโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นแบบอย่างทั้งนี้กิจกรรมในวันที่ 2 ของการจัดงานทางศูนย์การศึกษาพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริจัดให้มีการศึกษาดูงานภายในโครงการและส่วนหนึ่งก็จะมีการร่วมกิจกรรมสร้างฝายมีชีวิตที่บ้านห้วยหินตำบลลาดกระทิงอำเภอสนามชัยเขตเพื่อเป็นการส่งเสริมจิตสำนึกให้เยาวชนประชาชนมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์หวงแหนทรัพยากรธรรมชาติให้อยู่กับเราสืบไปสำนิดลำเลิศรายงาน